ส่งกำลังใจนิ้ง กุลสตรีอัปเดตอาการล่าสุดอยู่รพ.มากกว่าบ้าน เป็นอดีตนางเอกดังในยุค 90 ที่เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ่อยๆสำหรับนิ้ง กุลสตรี หลังจากที่ตรวจเจอการป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่อง ซึ่งนิ้งเริ่มป่วยมาตั้งแต่ปี 2562 ล่าสุดนิ้ง กุลสตรีได้ออกมาอัปเดตอีกครั้งพร้อมระบุแคปชั่นว่าเตรียมตัวทำบอลลูนขยายทางเดินอาหาร รอบที่เท่าไหร่ยังตื่นเต้นอยู่ดีตอนนี้แข็งแรงขึ้นมากพยายามทำน้ำหนัก กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอทุกท่านที่รักษาทุกโรคของนิ้งนะคะทีมงาน SBB Daily ขอให้คุณนิ้งหายไวๆนะคะ สำหรับนิ้ง กุลสตรี ศิริพงศ์ปรีดาเกิดในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น คณะนิเทศศาสตร์การโฆษณาและมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองผลงานการแสดงครั้งแรกจากการถ่ายโฆษณานมเปรียวโยโมสถ่ายทำที่นาริตะ ประเทศญี่ปุ่น